คุณผู้ชมครับ EXCLUSIVE TALK วันนี้เราอยู่ณข่วงเมืองน่าน ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษกับคนพิเศษครับนายกเทศมนตรีเมืองน่านท่านนายกสุรพล เธียรสูตรมาคุยกันสิครับว่าเหตุไฉนใครต่อใครถึงอยากกลับมาเที่ยวเมืองน่าน และอยากกลับมาเที่ยวซ้ำมากที่สุดจากผลโหวตด้วยท่านนายกสวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบ
ในพื้นที่เทศบาลเมืองน่าน 31 ชุมชน 7.6 ตารางกิโลเมตร ถือเป็นพื้นที่ที่มีความน่าสนใจ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเจาะลึกการทำงานของนายกเทศมนตรีเมืองน่าน โดยกระบวนการการทำงานแบบมีส่วนร่วม จากฉันทามติของพี่น้องประชาชนเมื่อปี 2551 ครับคุณผู้ชม เลือกท่านสุรพล เธียรสูตรมาเป็นนายกเทศมนตรีของเมืองน่าน นายกณตอนนั้นกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ หรือว่าแนวทางการบริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเมื่อ 16 ปีก่อนไว้อย่างไรบ้าง
ก่อนที่จะมาเป็นนายกเทศมนตรีปี 2551 นะครับ ช่วงนั้นเป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับ เราเห็นมิติของการเห็นมิติของเมืองนะครับ เนื่องจากว่าก็อยู่ในเขตเทศบาล และสิ่งที่มองเห็นก็คือศักยภาพของเมือง แล้วช่วงนั้นทราบมาว่าพวกเราได้พยายามที่จะเพื่อจะเป็นมรดกโลก ก็ได้มีส่วนร่วมในขณะที่เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งมุมมองในขณะนั้นเนี่ยเรามองว่าถ้าเราไม่ได้เป็นมรดกโลก ไม่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกเป็นมรดกโลก สิ่งที่เรามองเห็นอยู่เมืองเนี่ยมันมีศักยภาพอะไรนะครับ เราก็เห็นว่าเป็นเมืองเก่าที่ถูกใช้งานอยู่ แล้วเราก็สอบถามดูประวัติของเมืองของวัดวารามต่างๆ วัดอายุ 400 กว่าปี 600 กว่าปี วัดพระธาตุช้างแช่แห้งอายุ 700 ปีนะครับ ซึ่งแน่นอนที่สุดก็คือศักยภาพนี้สามารถนำมาเป็นจุดขายได้นะครับ ตอนหลังมาเนี่ยปี 2548 ได้ประกาศเป็นเมืองเก่า
ครับ
นะครับ แล้วมีการรื้ออาคารโรงเรียนจุปีวนิดาภรณ์นี้ออกไปนะครับทำให้มุมมองของวัดภูมินทร์นี่โดดเด่นขึ้นมา และมีการก่อสร้างข่วงเมืองนะครับ สิ่งที่มองเห็นในขณะนั้นก็คิดว่าการอนุรักษ์ต้องไม่ใช่แห้ง การต้องการการมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะว่าในขณะนั้นนะได้มีโอกาสไปเป็นประธานหอการค้า แล้วพาคณะจากหอการค้า จังหวัดน่านซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจไปเที่ยวที่หลวงพระบางกัน นะครับ ทุกคนก็พูดว่าหลวงพระบางไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ทำไมนักท่องเที่ยวเยอะมาก คนต่างชาติมาเยอะมาก เป็นเหมือนกับอำเภอปัวเมื่อ 50 ปีที่แล้ว
ครับ
สิ่งที่เรามองเห็นในสายตาที่เราต่างจากคนอื่นก็คือ ความไม่มีอะไรนั่นมันมีอะไรเยอะมากนะครับ มันเป็นโอกาสของเมือง มันเป็นโอกาสในการหารายได้ พอก็เลยตัดสินใจว่า ขอท่านนายก นรินทร์เหล่าอารยะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพึ่งผมเป็นรองอยู่บอกว่า พรรคพวกเนี่ยได้ชวนมาเป็นหัวให้กับ ทีมงานในการที่จะเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีผมก็เห็นว่าเมืองมันมีโอกาส
ครับ
ก็เลยขออนุญาตลงมานะครับแน่นอนที่สุดขณะที่ลงมาแล้วเนี่ยก็นำเสนอในส่วนของมิติของเมืองน่าอยู่ นะครับเพราะเมืองเองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวมันเป็นเมืองเพื่อการอยู่อาศัยและการใช้ชีวิตล้วนๆเลยนะครับมีส่วนของข้าราชการมีส่วนของนักธุรกิจมีส่วนของผู้รับจ้างเกษตรกรน้อยมากในเขตของเมืองเองตอนนั้น 5.8 ตารางกิโลเมตรยังไม่ได้ตำบลผาสิงห์เข้า มาเสริมเลยนะครับ คนก็ยังใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆเหงาเป็นเมืองเพียง5 นาทีการเดินทางไปที่ไหนใช้เวลา5 นาทีเท่านั้น
ทราบว่าณขณะนั้นเนี่ยปริมาณของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาน่านเมื่อ10 กว่าปีก่อนคุณผู้ชมแค่หลักแสนและปัจจุบันนี้ก่อนการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 เนี่ยล้านกว่าเข้าไปแล้วนั่นหมายความมันมีนัยยะสำคัญเยอะทำไมคนถึงเดินทางมาที่เมืองน่านเยอะขึ้นถามนายกทราบว่าท่านให้ความสำคัญกับ3นโยบายสาธารณะนั่นก็คือ1เมื่อสักครู่ท่านบอกว่าเมืองเก่าที่มีชีวิตน่าจะเป็นจุดขายของเมืองได้ก็เลยเป็นที่มาของน่านเมืองเก่าที่มีชีวิต 2ไปดูข้อมูลมาแล้วท่านกำหนดไว้ว่าเทศบาลเมืองน่านห้องรับแขกของจังหวัดน่านหรือแม้กระทั่งที่3นั่นคือนโยบายสาธารณะเมืองน่านน่าอยู่3นโยบายนี้ต้องมีที่มาท่านขยายความหน่อยครับ
จริงๆนโยบายหลักเลยก็คือเราใช้คำว่าเมืองน่านน่าอยู่ก่อน ทีนี้ในแตกมิติออกไปว่าความเป็นเมืองน่านน่าอยู่ถ้าเราถึงแม้เราจะติดป้ายเราจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเราจะสื่อความหมายให้พี่น้องประชาชนทราบว่าเมืองน่านน่าอยู่แต่สุดท้ายทุกคนก็ยังไม่ได้สัมผัส ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงยังไม่ได้สัมผัสจริงๆว่าความน่าอยู่นั้นมันเป็นยังไงเราก็กำหนดมิติของความเป็นเมืองน่าอยู่เนี่ยจะต้องมีพันธกิจอะไรบ้าง
อือฮึ
ที่จะทำให้สัมผัสได้ว่า เขาน่าอยู่เนี่ยด้วยความหนึ่งเช่นกรณีของเมืองที่มีความสะอาดและสวยงาม
ครับ
สองความน่าอยู่ของการความสะอาดและสวยงามความน่าอยู่ของเมืองที่มีความปลอดภัย นะครับต้องปลอดภัยเมืองที่มีความ มีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับเรื่องการจัดการน้ำเสียเรื่องการจัดการขยะที่สามารถจัดการได้ดีสิ่งต่างเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งสองเมืองที่มีความภาคภูมิใจความเป็นเมืองเช่นกรณีของเมืองที่มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณี สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหัวใจสำคัญหนึ่งของมิติของเมืองเมืองที่พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมนะครับโดยเฉพาะสำคัญก็คือเมืองที่พี่น้องประชาชนมีระเบียบวินัยเคารพกฎหมายเป็นเมืองธรรมาภิบาลและสุดท้ายก็คือ โอกาสของเมือง นะครับสุขใดไหนจะเท่าล้วงกระเป๋าแล้วมีตังค์เพราะฉะนั้นเมืองต้องมีโอกาสในการหารายได้โอกาสในการหารายได้ไม่ใช่พื้นที่เกษตรกรรมเราไม่ใช่พื้นที่เพราะฉะนั้นเราก็มีเพียงพื้นที่ค้าขายและพื้นที่ในการที่จะหารายได้ก็คือการเอาเมืองเก่า มาเป็นต้นทุนด้านการค้าขาย นะครับถึงแม้เราจะไปเขียนทุกวิธีทางนะครับของทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นป้ายโปสเตอร์การประชาสัมพันธ์เนี่ยประชาชนก็ยังรู้เพียงแต่เป็นนามธรรมเป็นเพียงแต่ตัวหนังสือเป็นเพียงแต่การเล่าขานแต่สัมผัสที่แท้จริงของความเป็นเมืองที่น่าอยู่เนี่ยมันจะต้องมีมิติ ในความรู้สึกของพี่น้องประชาชนแล้วรับรู้และพร้อมกับการวัดผลด้วยนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเรากำหนดพันธกิจเลย
ครับ
ว่าการจะเป็นเมืองน่าอยู่นี่จะต้องมีพันธกิจอะไรบ้างช่วงแรกเรากำหนดไว้6พันธกิจ
มีอะไรบ้างครับ
เมืองพันธกิจแรกก็คือเมืองจะน่าอยู่ได้ต้องสะอาดและสวยงาม นะครับมิตินี้ก็เป็นเมืองที่เราการมีส่วนร่วมของประชาชนในการที่จะดูแลบ้านเมืองให้สะอาดเรานำสายไฟฟ้าลงใต้ดินเราทำเมืองให้มีความงดงามเราทำรั้วเตี้ยแบบปล่องไข่ นะครับทุกคนมองเห็นวัดวาอารามความงามของโบราณสถานต่างๆเหล่านี้ได้ชัดเจน 2 เมืองปลอดภัยนะครับเราก็ทำเมืองทุกมิติที่มีความปลอดภัยได้13ตัวชี้วัดของ WHO นะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลกนะครับสำคัญที่3อันที่3ก็คือเมืองต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดี
ครับ
นะครับเราได้รับรางวัลระดับอาเซียนในการที่จะเป็นเมืองที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดีน้ำเสียการจัดการขยะการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมอากาศต่างๆเหล่านี้ สิ่งนี้คือหัวใจสำคัญของการที่จะคนอยู่และมีความสุขเนื่องจากเขาไม่มีปัญหาเรื่องมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสียง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเสียหรือขยะ นะครับมิติที่4เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือความภาคภูมิใจของคนเป็นเมืองน่านคือเรามีศิลปวัฒนธรรมเรามีรากเหง้าของศิลปวัฒนธรรมประเพณีเรามีภูมิปัญญาท้องถิ่นเรามีสิ่งที่เป็นตัวตนของน่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างเหล่านี้ถูกนำมาเชิดชูแล้วเป็นความภาคภูมิใจถ้าพูดถึงน่านทุกคนต้องภูมิใจความเป็นน่าน
ครับ
ไม่ใช่บอกว่าน่าน
ฉันไม่ภูมิใจ
ไม่อยากจะบอกเลย <laughs> ว่าเป็นคนเมืองน่านบ้านนอก
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือความภูมิใจของชาติพันธุ์ต่างๆเหล่านี้ด้วย16ชาติพันธุ์ทุกคนมีความภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเองด้วย
ครับ
นะครับมิติที่5มิตินี้ก็มิติสำคัญคือการมีส่วนร่วมของประชาชนในการที่จะดูแลบ้านเมืองในการที่จะช่วยกันรักษาบ้านเมืองการมีส่วนร่วมนะครับเคารพกฎหมายระเบียบวินัยต่างๆเหล่านี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเพราะฉะนั้นธรรมาภิบาลจึงเป็นหัวใจสำคัญของมิติที่5การมีส่วนร่วมของทุกคนจะต้องมีธรรมาภิบาล มิติที่สำคัญที่สุดก็คือสุขใดไหนจะเท่าล้วงกระเป๋าและมีตังโอกาสของเมืองโอกาสในการหารายได้เราไม่มีพื้นที่เกษตรกรรมเลยนะครับในช่วงแรกเรามีแต่พื้นที่ค้าขายมีแต่กลุ่มที่เป็นข้าราชการที่อยู่กลุ่มผู้รับจ้างต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นมิติที่จะโอกาสก็คือการนำเมืองเก่า เป็นต้นทุนด้านการท่องเที่ยว การทำเมืองนี้ให้มีโอกาสในการหารายได้นะครับใน6มิตินี้มีตัวชี้วัดหมดเลยแล้วมีรางวัลมากมายที่ตอบโจทย์นี้ซึ่งประชาชนรับรู้จากผ่านรางวัลก็คือตัวชี้วัดหรือตัววัดผลเขารู้แล้วเขาภาคภูมิใจเสร็จแล้วเขาก็คือทำอะไรก็ตามที่ยังคงรักษาความเป็นตัวตนของน่านอยู่อันนี้คือมิติของเมืองน่านได้อยู่อยู่เมืองน่านให้คนกรุงอิจฉานี่คือหัวใจสำคัญที่คนน่านพูดถึงครับ
ครับ และอีก2เรื่องนะครับท่านนายกสื่อสารอย่างไรเช่นเรื่องของน่านเมืองเก่าที่มีชีวิตบางคนยังไม่ทราบว่ามันมีชีวิตอย่างไร2นั่นก็คือห้องรับแขกเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรทำไมอยากทำให้พื้นที่เทศบาลเมืองน่านเนี่ยเป็นห้องรับแขกของจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชมจังหวัดน่านมี15อำเภอด้วยกันขอขยายประเด็นอีก2นโยบายสาธารณะหน่อย
เมืองที่เป็นคำว่าห้องรับแขกของเจ้าเมืองน่านเนี่ยเราปรารถนาในมิติแรกของเมืองน่านน่าอยู่หรือว่าในพันธกิจแรกก็คือเมืองสะอาดและสวยงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าห้องรับแขกเนี่ยเราก็สื่อสารให้พี่น้องประชาชนรับรู้ว่าการที่เราจะรักษาเมืองของเราให้สะอาดและสวยงามเนี่ยเปรียบเสมือนในเขตเทศบาล 7.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยเป็นเหมือนห้องรับแขกของจังหวัดเพราะฉะนั้นห้องรับแขกของเราเราคงไม่เอาขยะมากองไว้ในห้องรับแขกเราคงไม่ทำบ้านเมืองให้ดูสกปรกรกรุงรังสำคัญที่สุดก็คือหัวใจนี้ทำให้คำว่าห้องรับแขกของจังหวัดน่านเนี่ยประชาชนมีส่วนร่วมทำให้บ้านเมืองนี้สะอาดและสวยงามนี่คือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนในคำว่าห้องรับแขกของจังหวัดน่านใครที่จะมาในจังหวัดน่านมาท่องเที่ยวดอยไหนก็ตามสิ่งหนึ่งหมุดหมายหนึ่งก็คือจะต้องมาที่
ครับ
เมืองนี้จะต้องมาหาห้องรับแขกนี้มาหาที่พักมาหาอาหารมาหาของที่ระลึกมาจับจ่ายใช้สอยมาใช้เงินที่นี่นี่คือโอกาสของเมืองครับ
ครับ
ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็คือเมืองเก่าที่มีชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเมืองเก่าของน่านนี้อายุ600กว่าปี400กว่าปี เป็นเมืองเก่าที่ยุคสมัยไม่ได้ เก่าน้อยกว่าสุโขทัย เก่าน้อยกว่าพระนครศรีอยุธยาแต่วัดวาอารามหรือโบราณสถานทั้งหมดนี้ยังถูกใช้งานอยู่ นะครับแล้วก็มีวัด มีพระ มีพุทธศาสนิกชนเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่วันแรกที่สร้างวัดจนถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยขาดเลย
ครับ
จึงเป็นเหมือนเมืองมงคลจึงเป็นเหมือนพื้นที่มงคลแห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มากราบไหว้คนที่มาที่นี่เนี่ยจะมีความรู้สึกอิ่มเอมใจแล้วก็มาดูแนวทางการรักษาโบราณสถานในการรักษาเมืองการที่จะใช้แนวผังเมืองใช้สบัญญัติในการที่จะควบคุมพื้นที่ให้ดูยังคงงดงามอยู่ไม่มีตึกรามขนาดใหญ่มาบดบังทำให้ด้อยค่าโบราณสถานเหล่านี้เนี่ยอันนี้คือหัวใจสำคัญของเมืองเก่าที่มีชีวิตครับคุณ
นายกครับเราวางแผนในการที่จะบริหารจัดการเมืองไว้อย่างดีมีความชัดเจนนะครับคุณผู้ชมว่านโยบายสาธารณะถูกกำหนดมาไม่ใช่แค่วันสองวัน นับมากว่า 16 ปีแล้วที่นายกเทศมนตรีเมืองน่านนายกสุรพล เธียรสูตรร่วมกับทุกภาคส่วนกำหนดวิสัยทัศน์กำหนดนโยบายรวมไปถึงพันธกิจ แต่อยากถามท่านนายกครับว่าอะไรคือปัจจัยของความสำเร็จที่ทำให้สิ่งเหล่านี้สำเร็จผลผมเชื่อว่าร้อยผู้ว่าพันนายกหรือแม้แต่กระทั่งคน 2-3 คนที่กำหนดนโยบายที่สวยหรูดีงามเลิศแบบนี้ จะสำเร็จได้เนี่ยมาจากปัจจัยอะไรผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยน่านยังคงเป็นจุดหมายปลายทางในฝันด้านการท่องเที่ยวอะไรคือความสำเร็จเหล่านี้
จริงๆวิสัยทัศน์หรือมุมมองในอนาคตที่เราอยากให้เป็นอย่างสมเหตุสมผลในการสื่อสารให้กับประชาชนได้รับรู้ทุกคนมีส่วนร่วมภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมนะครับหัวใจที่เปิดกว้างทำให้มือยื่นเข้ามาหากันมากเท่านั้นนะครับการสื่อความหมายของวิสัยทัศน์ให้เข้าไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคนได้รับรู้ว่าเราจะเดินที่ทางไหนเมืองเราควรจะไปทางไหนมันความเหมาะสมของเมืองไปในรูปแบบไหนหลังจากที่เราสามารถสื่อสารสาธารณะให้ทุกคนเข้าใจได้ดีแล้วสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือการที่ประชาชนมามีส่วนร่วม10ผู้ว่าร้อยนายกเทศมนตรีคงไม่สามารถมีฝีมือไม่พอความร่วมมือเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่าพี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือการจัดการขยะเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจ้างคนกวาดถนนทุกชั่วโมงได้แต่เมืองสะอาดได้ด้วยทุกคนเปลี่ยนจากที่เคยเป็นภาระมาเป็นพลังทุกคนมาช่วยเหลือกันแน่นอนที่สุดคือหัวใจสำคัญของการต่อเนื่องความยั่งยืนของพี่น้องประชาชนเข้าไปอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนเลยว่าเมืองน่านรักษาความสะอาดทำให้เมืองน่านได้รับรางวัลเมืองท่องเที่ยวสะอาดระดับอาเซียนสิ่งต่างเหล่านี้เนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญก็คือความร่วมมือของพี่น้องประชาชนวันนี้เราสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนที่มักง่ายมาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อเมืองนะครับเปลี่ยนคนได้เมืองก็จะเปลี่ยน พอเปลี่ยนเมืองได้ประเทศจะเปลี่ยนนี่คือหัวใจของการเปลี่ยนแปลงนะครับสู่ความยั่งยืนที่จะกำหนดให้เมืองน่านต่อไปเดินต่อไปครับ
16 ปีมาแล้วกับการที่นายกสุรพล เธียรสูตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านร่วมกับทุกภาคส่วนสร้างบรรยากาศของเมืองให้มีความน่าอยู่อย่างที่ท่านนายกก็ใช้คำพูดว่าสุขสงบสะดวกสบายและปลอดภัยที่เมืองน่านด้วยตัวชี้วัดแล้วก็ผลงานเชิงประจักษ์ต่างๆคิดว่านับจากนี้ไปเนี่ยเมืองควรจะก้าวไปในอนาคตในรูปแบบในมุมมองไหนอย่างไรในทัศนะของท่านนายกเทศมนตรีครับ
ตอนนี้เนี่ยเราวางหมุดหมายหลายหลายอย่างแล้วปี 68 ปลายปี 68 จนปี 69 เนี่ยสิ่งก่อสร้างต่างๆเหล่านี้ที่ได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิรักป่าน่านกำลังจะเสร็จ นะครับแล้วเรากำลังจะพูดคุยกับ หน่วยงานที่รับผิดชอบด้านการจัดการด้านภัยพิบัตินะครับระบบป้องกันน้ำท่วมกับการจัดการฝายธงน้อย รวมทั้งสิ่งที่เราจะต้องท่องเที่ยวสองเมืองเก่านะครับโดยทางจักรยานซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทุกภาคีเครือข่ายส่วนต่างๆเหล่านี้ก็จะมีการก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำน่านเป็นทางจักรยานและเข้าไปในวิถีชีวิตของประชาชนเพื่อสร้างโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าเมืองยังไม่ได้หยุดเท่านี้นะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังคงเป็นความยั่งยืนอยู่หมุดหมายก็คือความยั่งยืนของวิถีชีวิตวัฒนธรรมของเมืองน่านที่ยังคงอยู่แต่รายได้ที่เพิ่มขึ้น
ครับ
จะต้องสร้างความสุขยังเหมือนเดิมให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับ นายกกำลังจะบอกว่าทั้งมิติของการอนุรักษ์มิติของการพัฒนายังคงดำเนินไปอย่างสมดุลสมเหตุสมผลเมืองยังมีโอกาสที่จะเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆเข้ามายังเมืองนี้เสมอในขณะที่ผู้คนยังคงใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะครับ นี่เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่สาธารณะได้ติดตามว่าเมืองน่านกว่าจะมาเป็นเมืองน่านได้ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายและมีการวางแผนมีความร่วมมือนายกอยากจะกล่าวอะไรกับทุก stakeholder ทุก partner ทุกๆความร่วมมือที่ช่วยกันสร้างเมืองน่านให้เป็นเมืองที่ใครก็อยากกลับมาซ้ำเป็นเมืองที่ใครบอกว่าอยู่แล้วมีความสุขมากๆในช่วงท้ายนี้กล่าวกับสาธารณะหน่อยฮะ
เมืองน่านเนี่ยเป็นเมืองแห่งความรักไม่ใช่เมืองแห่งความเกลียดชังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีโอกาสได้มาสัมผัสเนี่ย ความรักเองเราใช้เป็นต้นทุนที่สำคัญนะครับเรื่องความเป็นมงคลก็เป็นต้นทุนที่สำคัญความรักกับความเป็นมงคลเหล่านี้เนี่ยก่อให้เกิดความรักที่ยั่งยืนนะครับเป็นการ ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวได้มีโอกาสมาสัมผัสเนี่ยจะหลงไหลความเป็นน่านแล้วก็อยากจะกลับมาซ้ำทุกปีทุกปีสิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือ มันเห็นถึงหัวใจของคนน่านที่แบ่งปันความรักออกมานะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มมาซ้ำบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นแน่นอนที่สุดครับเรายังรองรับได้อยู่เราพร้อมที่จะแบ่งปันความรักนี้ให้กับทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะครับนายกสุรพล เธียรสูตรที่ร่วมพูดคุยใน Exclusive Talk วันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องเมืองน่านให้สาธารณะได้ติดตามขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบรรยากาศร่วมกับพี่น้องชาวน่านที่มีมิตรไมตรีอันดีเพื่อจะทำให้บรรยากาศของเมืองนี้มีความน่าอยู่อย่างยั่งยืนน่านนครแห่งความสุขเมืองเก่าที่มีชีวิตน่าน The City of Happiness a Lively Old Town ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ